บทที่สามสิบสี่บ้านสามกระได แสงนวลละมุนของพระจันทร์คืนเพ็ญสาดส่องลงมาต้องบ้านสามกระได ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมคลองบางแวก ทำให้เห็นผู้คนในบ้านที่นั่งล้อมวงคุยกันอยู่กลางชานเรือน หลวงทารากับคุณหญิงห่วงนั่งอยู่บนเสื่อ แวดล้อมด้วยลูกหลาน พวกข้าทาสบริวารนั่งบนพื้นร่วมฟังอยู่ห่างๆคุณสายใจนั่งสงบเสงี่ยม หน้าตาเศร้าหมองด้วยไม่สมหวังในชีวิต คุณเจริญเล่าเรื่องชีวิตบ้านนอกสิคะ สายแก้วอยากฟัง ลูกสาวคนโตของคุณสายจิตเอ่ยขึ้น หล่อนมีน้องสาวร่วมท้องอีกสี่คนคือสายทานสายทองสายทิพย์และสายสวาท สายทองกับสายทิพย์ก็อยากฟังค่ะ สาวคู่แฝดวัยสิบสามเอ่ยขึ้นพร้อมกัน คุณหญิงห่วงจึงเปรยขึ้นว่า แม่สายทองกับแม่สายทิพย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันเฉพาะหน้าตาเท่านั้นหรอกนะ แต่ความคิดความอ่านยังเหมือนกันอีกด้วย นั่นสิครับคุณยายขนาดพูดยังเหมือนกันทุกคำเรากับว่านัดแนะกันมาก่อน ช่างน่าอัศจรรย์อะไรเช่นนี้ คุณประพจน์ล้อเลียนคู่แฝดซึ่งพากันค้อนประหลับประเหลือกใส่เขา แน่ ค้อน ก็ยังทำได้พร้อมกัน ลูกชายคุณสายใจยั่วอีก ไม่เอานาพ่อประพจน์อย่าไปยั่วน้อง ประเดี๋ยวก็ได้วงแตกอีกหรอก คุณหญิงห่วงปรามได้รู้ฤทธิ์ หลานยาย ว่าทั้งชายและหญิงไม่มีใครยอมใคร คุณสายแก้วจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรดีครับ หนุ่มเจริญเอ่ยขึ้น เมื่อประนีประนอมความขัดแย้งที่กำลังก่อตัวขึ้น เล่าเรื่องทำนาก็ได้ค่ะ สายแก้วอยากรู้ว่าเขาทำนากันอย่างไร สายทานอยากฟังเรื่องลอยกระทงค่ะ สาวอายุสิบสี่เสนอบ้าง คุณสายสวัสดิ์ล่ะครับ คนมีศักดิ์เป็นพี่ถามน้องสาวคนเล็กที่นั่งชิดทางเบื้องขวาของผู้เป็นยาย เบื้องซ้ายคือคุณประพจน์ ในบรรดาหลานสาวคุณสายสวัสดิ์เป็นคนโปรดของคุณยาย ส่วนหลานชายต้องคุณประพจน์ ปู่ว่า พอเจริญเล่าไปเลยดีกว่า ขืนไปฟังคนโน้นทีคนนี้ที รับรองรุ่งสางก็ยังไม่ได้เล่า หลวงทาราขัดขึ้น จริงด้วยค่ะ คุณเจริญเล่าไปสิคะ ประเดี๋ยวสายสวาทเกิดง่วงนอนเลยอดฟังกันพอดี คนอายุน้อยที่สุดเห็นชอบด้วย ถ้าเช่นนั้นผมจะเล่าเรื่องทำนานะครับ ผมเคยช่วยยาย เอ้ย คุณยายทำมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนั้นคุณเจริญอายุเท่าไหร่คะ นางสายทองถาม คู่แฝดที่อายุอ่อนกว่าพี่สาวยี่สิบนาทีกำลังจะถามเช่นเดียวกัน ทว่ายั้งปากไว้ทัน ประมาณหกขวบครับ หนุ่มน้อยตอบตามที่ยายเล่าให้ฟัง อะไรกันแค่หกขวบทำนาเป็นแล้วหรือ คราวนี้คนที่ตั้งใจ ว่าจะไม่พูด ถึงกับยอมเสียความตั้งใจ ครับคุณป้า ผมมาอยู่กับคุณยายตั้งแต่อายุหกขวบ คุณยายไปทำนาก็เอาผมไปด้วยเพราะไม่มีคนเลี้ยง ผมก็นั่งเล่นบ้าง ช่วยยายบ้างตามประสาเด็ก พอโตขึ้น ก็ช่วยได้มากขึ้นกระทั่งทำเป็นหมดทุกอย่าง นี่เพราะคุณพ่อเธอ อุตริไปแต่งงานกับลูกสาวชาวนานะสิ ลูกเต้าถึงต้องมาลำบาก คุณหญิงห่วงอดค่อนแคะไม่ได้เมื่อนึกถึงความหลัง หนุ่มน้อยรู้สึกเจ็บแปรบตรงหัวใจ นึกโกรธผู้เป็นย่า ที่มาดูถูกยายสุดที่รักของเขา ใจหนึ่งอยากโต้ตอบ หากอีกใจก็คิดว่าคุณหญิงไม่เมตตา เขาก็จะอยู่ที่นี่ไม่ได้ จึงสู้ระงับความโกรธนั้นไว้ พูดด้วยเสียงปกติว่า แต่พวกเรามีข้าวกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญทุกวันนี้ก็เพราะชาวนานะครับ คุณย่า ผมภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลานชาวนา ผู้ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ พวกเราทนยอมลำบาก เอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน เพื่อปากท้องของเพื่อนร่วมชาติ แม้ผลตอบแทนไม่คุ้มกันกับค่าเหนื่อย แต่พวกเราก็พอใจที่ได้อยู่กับธรรมชาติ มีความสงบไปตามประสา ถูกของพ่อเจริญเขานะคุณหญิง อย่าเอาอดีตมาเป็นอารมณ์นักเลย หลานเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยหรอก หลวงทาลาปรามภรรยา จริงค่ะคุณพ่อ ดิฉันว่าคุณแม่ทำไม่ถูกที่พูดอย่างนี้กับพ่อเจริญ เพราะไหนๆเรื่องมันก็ผ่านพ้นกลายเป็นอดีตไปแล้ว คุณสายใจพูดอย่างรู้สึกสงสารหลานชาย ประพจน์ก็ไม่เข้าข้างคุณยายนะครับ คุณยายคงทราบดี ว่าคนยุติธรรมอย่างผม ย่อมไม่เข้าข้างคนผิด คุณประพจน์เห็นพ้องกับมารดา คุณหญิงห่วงเกรงว่าแม่หลานสาวทั้งห้าจะพากันซ้ำเติมอีก จึงพูดขึ้นว่า เอาละเอาละ ย่ายอมรับว่าตัวเองผิด ต้องขอโทษพ่อเจริญด้วย อย่าถือโทษโกรธเลยนะ หนุ่มน้อยหายโกรธ กับนึกรักผู้เป็นย่ามากขึ้น ด้วยว่าคุณหญิงมีอุปนิสัยเหมือนยายของเขาอยู่อย่างหนึ่ง คือไม่ใช่คนเจ้าทิฏฐิ คนเช่นนี้สมควรยกย่องว่าเป็นปูชนียบุคคล ผมไม่กล้าโกรธ ผู้มีพระคุณหรอกครับ ที่สำคัญกว่านั้นคือคุณย่าเป็นผู้บังเกิดเกล้าของคุณพ่อผม และผมก็ต้องพึ่งใบบุญคุณย่า ถ้าผมโกรธก็เท่ากับผมอกตัญญูต่อบุพการี คุณยายท่านสอนนักสอนหนา ว่าเกิดเป็นคนต้องรู้จักบุญคุณของคน จริงๆนะคุณหญิง ผมบอกตามตรงว่าที่ผมรักคุณหญิงมาจนทุกวันนี้ และไม่ยอมมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็เพราะคุณหญิงไม่ใช่คนเจ้าทิฏฐินี่แหละ คุณหลวงวัยเก้าสิบกล่าวชมภรรยาอย่างจริงใจ ครั้นฉุกคิดได้ว่า คำพูดนั้น จะไปทำให้บุตรสาวสะเทือนใจ จึงพูดต่ออีกว่า แต่ผู้ชายบางคนก็ไม่ไหวนะ ขนาดมีเมียดี พร้อมทุกอย่างก็ยังอดไม่ได้ที่จะประพฤตินอกใจ คุณตาขา คุณยายขา สายทานอยากฟังเรื่องการทำนามากกว่าจะฟังคนสูงอายุมานั่งเกี่ยวกันค่ะ สาวอายุสิบสี่ขัดขึ้น หล่อนเลี่ยงไปใช้คำว่า คนสูงอายุแทนคนแก่ นั่นสิ ท่านหนุ่มสาวนั่งเกี่ยวกันท่ามกลางแสงจันทร์ก็ยังดูเป็นเรื่องธรรมดา นางสาวสายแก้วสนับสนุน โอ้ย นี่แม่สายจิตเขาอบรมลูกสาวยังไงกัน ปากคอถึงได้เราะร้ายอย่างนี้ คุณหญิงห่วงยกมือทาบอก แม่สายจิตเธอไม่ได้เลี้ยงลูกเองนะคุณแม่ พวกเราต่างหากที่เป็นคนเลี้ยง จริงไหมจ้าแม่วาด คุณสายใจ ไปขอความเห็นจากแม่วาด ซึ่งนั่งห่างออกไป ถ้าเช่นนั้นอีฉันก็ยอมรับผิดเพียงผู้เดียวก็ได้ เชิญคุณเจริญเล่าเรื่องทำนาเถอะเจ้าค่ะ แม่วาดเองก็อยากฟัง แม้จะเกิดเป็นลูกชาวนา หากก็ถูกบิดายกให้คุณหลวงตั้งแต่เด็กๆ จึงไม่รู้ว่าเขาทำนากันอย่างไร แต่ก่อนที่จะเล่า ปู่ก็ขอถือโอกาสนี้สอนพวกหลานๆว่า จงอย่าเป็นคนมีทิฏฐิ เพราะคนมีทิฏฐินั้น ชีวิตจะไม่พบกับความสุขเลย เข้ากับใครเขาก็ไม่ได้ เพราะเขารังเกียจว่าเป็นคนดิ่งในความคิดของตน ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น พวกหลานๆจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า จะต้องเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของชีวิตว่าจะต้องพบกับลักษณะห้าประการคือ ชีวิตต้องพึ่ง ชีวิตต้องพบ ชีวิตต้องเพียร ชีวิตต้องพัก และประการสุดท้าย ชีวิตต้องพราก ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นคะ สายสวัสดิ์ไม่เข้าใจค่ะคุณตา สาวน้อยถามขึ้น เพราะมันเป็นธรรมชาติของชีวิตนะสิหลาน ชีวิตต้องพึ่ง หมายความว่าเราเกิดมา ก็ต้องพึ่งพ่อแม่ไปจนถึงอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ พออายุยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ ชีวิตก็ต้องพบ คือต้องพบกับความดีความชั่ว เราต้องรู้จักเลือก ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ก็จะเลือกไม่ถูก บางคนก็เลยไปเลือกเอาความชั่ว ความดีไม่เลือก เขาเรียกว่าพบแก้วแล้วไม่รู้ค่า เหมือนกับลิงได้แก้วหรือเปล่าครับคุณตา คุณประพจน์เป็นคนถาม ก็ทำนองนั้นแหละ คนประเภทนี้เขาเรียกว่า เห็นความดีเป็นความชั่ว เห็นดอกบัวเป็นกงจักร สายแก้วเคยได้ยินแต่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะคุณตา ก็เหมือนกันนั่นแหละ คืออย่างนี้ ตาจะอธิบายให้ฟัง คนที่มองเห็นความชั่วเป็นความชั่ว เห็นความดีเป็นความดีนั้น จะต้องมีบารมีพอสมควร คนไร้วาสนาบารมีจะเห็นความดีเป็นความชั่ว เห็นความชั่วเป็นความดี หลวงทาราอธิบายให้ลูกและหลานฟัง พวกบ่าวไพร่ก็พลอยได้ฟังด้วยแล้วชีวิตต้องเพียรอย่างไรคะ คุณสายทิพย์ถาม คือช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ต้องสร้างฐานะให้ได้ อายุ สี่สิบห้า ต้องมีบ้านให้ลูกให้หลานอยู่ ใช้ความเพียรสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นแก่นสาร จะได้เป็นที่พึ่งของลูกหลานต่อไป พออายุหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ชีวิตต้องพักแล้ว เพราะสังขารร่วงโรยแก่เฒ่า ทำงานไม่ไหวแล้ว เป็นช่วงชีวิตที่ต้องพักผ่อน หลังจากทำงานมาเต็มที่แล้ว พออายุเจ็ดสิบหกขึ้นไป ชีวิตต้องพราก คือต้องพลัดพรากจากลูกหลาน ผัวเมียก็ต้องพลัดพรากจากกันไป สู่สัมปรายภพตามกรรมของตนของตน นี่แหละเรียกว่าลักษณะห้าประการของชีวิต คุณปู่คุณย่ามีบุญนะครับ ที่อยู่มาจนวัยขนาดนี้ คุณยายของผมอีกคน แต่ชีวิตของคุณยายค่อนข้างลำบากครับ ถึงวัยที่จะต้องพักก็ไม่ได้พัก ท่านต้องทำงานกระทั่งอายุเกือบแปดสิบจึงเลิก คุณแม่ขอร้องให้เลิก ไม่ใช่เพราะท่านยากจนอะไรหรอกครับ ผมได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่าคุณยายรวยที่สุดในตำบลบางม่วงหมู่ มีเงินทองฝังดินไว้เป็นไหไห ผมเป็นคนเอาไปฝังกับมือเอง ผมมาเรียนเนี่ย ท่านก็ให้เงินมาตั้งแปดสิบช่าง สายสะพาย หนักแปดสิบบาทอีกหนึ่งเส้น ที่ผมฝากคุณย่าไว้นั่นแหละ หนุ่มเจริญสาธยาย อย่างน้อยคุณหญิงห่วงก็คงจะสบายใจขึ้น ว่าลูกชายได้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี แสดงว่าคุณยายของพ่อเจริญเป็นคนขยัน และก็คงจะตระหนี่ด้วย เพราะถ้าฟุ่มเฟือย คงไม่มีเงินทองมากมายอย่างนี้ เรียกว่าขี้เหนียวเลยล่ะครับคุณย่า ขี้เหนียวที่สุดในตำบล แต่ก็ชอบทำบุญนะครับ ถ้าเป็นเรื่องทำบุญเท่าไหร่เท่ากัน ที่กับตัวเองกลับกระเบียดกระเสียน ยิ่งกับผมเนี่ย กว่าจะขอได้แต่ละสตางค์ต้องอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีก เสื้อนักเรียน ของผม ถ้าไม่ใส่จนขาด หาที่ปะไม่ได้ ท่านก็จะไม่ซื้อให้ใหม่ หนุ่มน้อยเผลอนินทาคนที่ตัวเองรักที่สุดในโลก แม้ ย่าอยากเห็นคุณยายพ่อเจริญจริงๆอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ คุณหญิงห่วงถามอย่างสนใจ แปดสิบห้าย่างแปดสิบหกแล้วครับ เพิ่งเต็มแปดสิบห้าเมื่อวันพระที่แล้ว ไม่รู้ป่านนี้ท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมคิดถึงท่านจังเลย คนพูดหน้าสลดลง ด้วยว่าจากยายมานานถึงห้าเดือนเข้านี่แล้ว คุณยายขา นี่สายแก้วจะได้ฟังเรื่องการทำนาหรือเปล่าคะเนี่ย ลูกสาวคนโตของคุณสายจิตขัดขึ้น ตกลงตกลงยายไม่พูดอีกแล้ว ขอฟังอย่างเดียวพอ คุณหญิงให้สัญญาหนุ่มน้อยจึงเล่าเรื่องการทำนาให้ทุกคนในที่นั้นฟังตามคำขอ การทำนาจะเริ่มราวๆเดือนสี่ พอหลังสงกรานต์ไปแล้ว ชาวนาก็เริ่มไถนา การไถนามีสามช่วง คือไถดะ ไถแปล ไถคลาด ก่อนฝนลงเขาจะเริ่มไถดะ คือไถพวกต้นข้าว แห้งที่เรียกว่าซังข้าวทิ้ง เพื่อปรับพื้นนา พอฝนลงก็เริ่มไถแปล และหว่านข้าวกล้า พอต้นกล้าโตพอที่จะนำไปปลูก เขาก็ใช้คลาด พื้นนาอีกครั้ง และถอนต้นกล้าจากแปลงเพาะกล้า นำไปปลูกในที่นาที่ไถคลาดไว้แล้ว การนำต้นกล้าไปปลูกเรียกว่าดำนา แล้วคุณเจริญดำนาเป็นหรือเปล่าคะ คุณสายทิพย์ถาม แรกๆก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกครับ อาศัยคุณยายสอนเก่ง ก็เลยค่อยๆเรียนค่อยๆรู้เรื่อยๆ แรกทีเดียวคุณยายสอนให้ถอนต้นกล้า ผมก็ถอนไม่เป็น คือดึงต้นกล้าขึ้นมาไม่มีรากติด ต้องให้มีราก จึงจะนำไปดำนาได้ คุณยายค่อยๆสอนวิธีดึงต้นกล้า โดยให้มีรากติดมาด้วย ผมก็หัดจนเป็น พอนำต้นกล้าไปปลูก ที่เรียกว่าดำนา ผมก็ปลูกไม่เป็นอีก คือพอปลูกเสร็จ ต้นกล้าก็ลอยขึ้นมา คุณยายต้องมาทำให้ดู โดยให้จับที่ราก ใช้นิ้วหัวแม่มือ กดรากฝังลงไปในดินโคลน แล้วบีบดินเข้าหากัน จนแน่น ดำนาเสร็จก็รอให้ต้นกล้าโต ถ้าน้ำพอเหมาะพอดีต้นกล้าก็จะโตเร็ว กลายเป็นต้นข้าว ดูเขียวชอุ่มเต็มท้องนา ถ้าฝนแล้ง ต้นข้าวก็จะดูเหลืองๆ บางทีก็ตายเป็นแปลงๆเลย บางครั้งกำลังตั้งท้อง น้ำป่าไหลมาจากทางเหนือ ก็ท่วมจนต้นข้าวสำลักน้ำตาย ชีวิตชาวนาน่าสงสารครับ ปีไหนฝนดีข้าวก็ดี ปีไหนฝนแล้ง หรือฝนชุกเกินไป ก็ได้รับความเสียหายไปตามๆกัน พอถึงเดือนสิบสอง หรือเดือนอ้าย ข้าวก็จะสุกงอม ดูเหลืองอร่ามไปทั้งท้องทุ่ง ชาวนาก็จะเริ่มลงมือเก็บเกี่ยว บางครั้งก็ขอแรงกันมาช่วยเกี่ยวเรียกว่าลงแขก เกี่ยวข้าวเสร็จน้ำก็จะแห้งพอดี เขาก็จะทำลานเก็บข้าว ซึ่งมัดเป็นฟ่อนๆรอการนวด จากนั้นก็นำข้าวเปลือกที่ได้ไปเก็บในยุ้งฉางที่บ้าน โดยใช้เกวียนบรรทุกไป ช่วงที่ข้าวยังอยู่ในลานก็จะมีพิธีทำบุญลานรับข้าวในนา เพลงรับขวัญข้าวในนาผมจำได้แม่นยำ คุณยายสอนผมร้องตั้งแต่หกเจ็ดขวบ ถ้าใครอยากฟัง ผมก็จะร้อง อยากฟังค่ะ ห้าสาวพูดขึ้นพร้อมกัน คุณประพจน์อยากฟังหรือเปล่าครับ เขาถามลูกชายคุณสายใจ คุณประพจน์พยักหน้าแทนคำตอบ อีฉันก็อยากฟังเจ้าค่ะ พวกสาวๆเขาพากันสะกิดอีฉันให้ออกเสียงด้วย แม่วาดพูดขึ้น พวกสาวๆพากันอายม้วนไปตามๆกัน คุณเจริญจึงขออนุญาตหลวงทาราและคุณหญิงห่วง แล้วก็เริ่มร้องเพลงรับขวัญข้าวในนา ซึ่งมีเนื้อความดังนี้ วันศุกร์แม่มุกกับแม่มันทำขนมทอดมันสองอันใส่กระเช้า หยิบผ้าขาวพาดหัวคาน ตะลนตะลานคว้าคานขึ้นบ่า น่ารักเอวกลึง แม่พึ่งกับแม่บัว ตามประสาชั้นชั่วแต่งตัวออกไป ไปถึงทุ่งนาปูผ้าลงกราบ นั่งเสียให้ราบกราบเสียสามหน เหลืองเล็กเหลืองใหญ่ ต่อไส้หางม้า แม่สีจำปา แม่บัวชูฝัก แม่ข้าวหนักข้าวเบา ข้าวปีกข้าวหาง ข้าวนางตักครอง มารำเพลงบองถูกต้องร่วงมา เหลือนกเหลือหนูเหลือปูเหลือปลา ตกรูระแหงแอบแฝงคันนา นาใกล้นาเคียงหลีกเลี่ยงกันมา มาเถิดแม่มาแม่โพสีแม่โพศพ แม่นบดารา เชิญเข้ายุ้งเข้าปลาสวัสดีมีชัย เสียงปรบมือดังขึ้น เมื่อหนุ่มน้อยร้องจบ พวกสาวๆทั้งบ่าวทั้งนายพากันร้องเป็นเสียงเดียวกันเอาอีกเอาอีก หนุ่มน้อยจึงต้องร้องให้พวกหล่อนฟังอีกครั้ง จบแล้วคุณสายสวาท ยังขอร้องอีกว่า ช่วยอธิบายให้สายสวาทฟังด้วย และสายสวาทจะขอจดเนื้อเอาไว้ร้องให้เพื่อนๆที่ราชินีฟัง นะคะคุณเจริญ คุณสายสวาทจะให้อธิบายตอนไหนครับ เอาเป็นว่าตอนไหนที่ไม่เข้าใจ และผมค่อยอธิบายดีไหมครับ งั้นก็เอาตั้งแต่เหลืองเล็กเหลืองใหญ่ ต่อไส้หางม้าคืออะไรคะ นั่นเป็นชื่อพันธุ์ข้าวครับ ตั้งแต่เหลืองเล็กเหลืองใหญ่ ถึงข้าวนางตะครอง เป็นชื่อพันธุ์ข้าว นอกจากนี้ยังมีชนิดอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวไว้ในเพลงอีกเช่น ข้าวขาวตาแห้ง ข้าวเจ๊กเชย ข้าวขาวนางมน ชนิดหลังนี่อร่อยมากครับ เม็ดข้าวใส เวลาหุงจะเกาะกันแน่นคล้ายข้าวเหนียว มีกลิ่นหอมอีกด้วย คุณยายชอบรับประทานข้าวชนิดนี้ ถ้าเช่นนั้นเวลาพ่อพองมาเยี่ยมพ่อเจริญ ให้เขาเอามาฝากย่าบ้างนะ อยากลองรับประทานบ้าง ได้ครับ ผมจะมีหนังสือไปบอกคุณพ่อ ให้เอามาสักสองถัง อย่ามากขนาดนั้นเลย สักครึ่งถังก็พอ เห็นว่าการเดินทางลำบากนักไม่ใช่หรือ คุณหญิงพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไรครับ ผมจะไปรอรับคุณพ่อที่ท่าเตียน เราไปด้วยกันนะครับคุณประพจน์ ตกลงผมจะไปช่วยหิ้ว สายแก้วก็จะพาน้องๆไปช่วยด้วยค่ะ สาววัยสิบหกขันอาสา อย่าเลยจ้ะน้ำหน้าอย่างพวกหล่อนน่ะ จะช่วยอะไรเป็น แต่ละคนดูท่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อทั้งนั้น คุณประพจน์ว่าพวกสาวๆเรื่องอะไรมาว่าเขาปากเสีย คุณสายแก้วเถียงแทนน้องๆสี่สาวหันมาทำตาเขียวใส่หนุ่มผู้พี่ พวกหล่อนนั่นแหละปากเสีย เมื่อกี้ยังถูกคุณยายว่าอยู่แมบแมบ จริงไหมคุณเจริญ คุณยายบอกว่าแม่พวกเนี้ยปากคอเราะร้ายใช่ไหม คุณเจริญเกิดความรู้สึกกลืนไม่เข้า คลายไม่ออก หากเข้าข้างคุณประพจน์ก็จะต้องเป็นศัตรูกับห้าสาว และหากอยู่ฝ่ายห้าสาว หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะต้องเป็นศัตรูกับคุณประพจน์ ครั้นจะเป็นกลางก็เห็นทีจะยาก และแล้วสมองอันฉับไวก็สั่งปากให้พูดว่า เรื่องการทำนาจบลงแล้ว คุณสายทานอยากฟังเรื่องลอยกระทงต่อใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ว่าทำไมเรื่องทำนาจึงฟังดูแล้วง่ายๆไม่เห็นจะลำบากยากเย็นเหมือนที่คุณเจริญพูดในตอนแรกเลย ก็ผมเล่าให้ฟังดูง่ายๆนี่ครับ พอทำจริงๆมันยากทุกขั้นตอนเลยครับ กว่าจะเป็นข้าวสุกที่เรารับประทานมันต้องผ่านขั้นตอนหลายชั้น ที่เล่าไปนั้น ยังเป็นข้าวเปลือกอยู่เลยครับ และผมก็เล่าย่อๆเท่านั้น ฟังเรื่องลอยกระทงดีกว่า ตกลงค่ะ สาวน้อย ยอมตามแต่โดยดี เดี๋ยวก่อน ปู่ว่าเราพักสักสิบนาทีเพื่อเติมพลัง แล้วค่อยว่ากันใหม่ แม่วาดไปจัดของว่างมาเลี้ยงกันหน่อยปะไล หลวงทาราสั่งแม่บ้าน เจ้าค่ะ แม่วาดรับคำ และพูดกับพวกสาวๆใช้ว่า พวกหล่อนตามฉันมา มาช่วยกันยกของว่างมาเลี้ยงคุณท่าน บรรดาสาวใช้ต่างก็ลุกตามแม่วาดไป ไม่ละโอกาสที่จะส่งสายตาชะม้อยชะไม้มาทางคุณประพจน์กับคุณเจริญ แต่อนิจจา พวกหล่อน มิได้รับการมองตอบจากสองหนุ่ม